นั่งกินข้าวอยู่ เอ๊ะ อะไรมันคืบคลานอยู่ข้างล่างนะฮะ ก็ ก้มมองดู เอ้า เป็นจิ้งจกเองนะครับ มาหากินอาหารนะครับ มีสองหางซะด้วย <laughs> แต่ว่าไม่ ไม่ได้สองหางแบบจากโคนเนาะ มีสองหางนะครับ โผล่อยู่ที่ปลายนู่นนะครับ ปลายหางนู่นนะฮะ ก็มาหาอาหารกินนะครับ อ้าว นะครับ ดูซิว่ามันจะกินข้าวยังไง ใครอาจจะเคยสังเกตบ้างก็ได้นะครับ ไม่รู้แหละนะครับ ผมก็เคยสังเกตมาหลายครั้งแล้วนะครับ เอ๊ะ อ่า เปิด เท ตักปลาทอดไว้ในจานเนาะ เราก็วางไว้ แล้วก็ยังไม่ได้กินนะไปทำธุระนู่นนี่นั่น เอ้า ปิดประตูออกไปข้างนอกเนาะ เข้ามา เอ้า ปลามันทำไม ไปอยู่ตรงนั้นตัว ตรงนี้ตัว ปรากฏว่าจิ้งจกนะครับ คาบปลาย่าง <laughs> ลงจากจานนะครับ ผมก็ เอ้า เออ ก็แสดงว่า มันก็กินทุกอย่างได้เนาะ อ่ะ เลยโยนข้าวไปให้สัก สองสาม เม็ดนะครับ ดูที่ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับอ่ะ ก็ดูกันต่อไปนะครับ จนกว่าจะจบคลิปแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวงานเข้าซะแล้วนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชม